สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาไปดูวิธีการที่เราสามารถเปิดแอร์นอนในรถโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ โดยนำตู้เย็นเก่ามา ติดตั้งบนรถของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะครับว่าทำอย่างไรบ้าง
แอร์เข้ามา
เย็นแล้ว
ต่อสายเข้ามา
มีละอองน้ำครับ
ต่อสายเข้ามา
ครับทำงาน
แล้วก็เจาะเข้าหลังคาเลยครับผม เจาะเข้าหลังคาไปเลย วันนี้จะมาทำ แอร์ติดรถยนต์สำหรับแคมปิ้งโดยที่ไม่ต้องติดเครื่องเนาะเราจะใช้แบตเตอรี่ ในการขับแอร์ แบตเตอรี่ของเราก็คือขนาด 50 แอมป์ 48 โวลต์ใช้อินเวอร์เตอร์ขนาด 3,000 วัตต์ 48 โวลต์ มา ต่อเข้าระบบแอร์ในรถยนต์
อันนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ
แบตลิเธียมนี้เราจะเปิดดูเราจะลองเปิดดูว่า อุณหภูมิที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะวัดอุณหภูมิ ให้ดู ตอนนี้อุณหภูมิด้านนอก
อันนี้ข้างในเปิดแอร์หรือยัง
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู 30 องศาอันนี้ 30 องศาอยู่ด้านนอกรถเนาะ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนมาก
30 องศารออุณหภูมิมัน
ตอนนี้กำลังรออุณหภูมิอยู่
รอประหลอดมัน ตอนนี้เปิดแล้วใช่ไหมเปิดแล้วนะ
ครับผม ตอนนี้เปิดแล้วครับผม
เปิดผ่านแบตเตอรี่ไอ
เปิดผ่านแบตเตอรี่ลิเธียม
ตัวเมื่อกี้ที่อยู่นอกรถ
ทดลองดูซิว่าตอนนี้กี่องศาเดี๋ยวเราจะลองดูเย็นมากเลย
โอ้เย็นอยู่ เย็นอันนี้แอร์เย็นออกมาแล้ว
เย็นนะครับเลยเย็นเย็นเย็นแบบฉ่ำเลยนะครับผม เย็นฉ่ำเลยเดี๋ยวขอดูว่ามันกี่องศา อุณหภูมิลดลงไปถึง21องศาเลยนะครับผม21องศา
อุณหภูมิ
21องศานี่ถือว่า เย็นฉ่ำทั่ว
เย็นฉ่ำเลย
เย็นฉ่ำทั่วทั้งรถ ลองไปดูระบบด้านนอกของเราว่าเรามีอะไร นี่คือคอมตู้เย็น
เราใช้คอมตู้เย็นมาทำ
ขนาด 10 คิวของตู้เย็น10 คิวเนาะตู้เย็นเก่าเอาเฉพาะคอมมันมา
ครับ
เอามาทำงานดูพัดลมใบพัดลม ระบายความร้อน ของ คอยร้อนก็ทำงานปกติ นะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับว่ามันกินไฟ ประมาณไหน กินกระแส
ครับผม
1.6 ครับผม
เขาเรียกว่าอะไร 1.6 แอมป์
1.6 แอมป์ 1.6 แอมป์ นะครับผม นี่แหละเป็นการที่เราจะไปแคมปิ้ง ที่ไหนเราสามารถจอดรถนอนได้โดยที่ไม่ต้องติดเครื่อง นะครับไม่ต้องติดเครื่องและแอร์ข้างในเย็นฉ่ำมาก ฉ่ำแบบ20กว่าองศาถือว่าเย็นมากต้องห่มผ้าสบายๆนอนได้ เหมือนอยู่ในห้องในห้องบ้านเราเลยห้องนอนเลย
มันอยู่ ห้องนอนเลย
นะครับผมไม่ต้องติดเครื่อง นะครับอันนี้คือเป็นแนวทาง เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ประหยัดจอดรถที่ไม่ต้องติดเครื่องเปิดแอร์เพื่อให้ อากาศพิษมันเข้ามาในตัวรถนะครับผมนอนคือว่าปลอดภัยสะดวกแล้วก็ไม่รบกวนไม่มีเสียงดัง นะอันนี้คือเป็นแนวทางของคนที่ ต้องการแคมปิ้ง
ใช่ปกติเราสตาร์ทรถนอนมันจะมีไอ้คาร์บอนไดออกไซด์จากรถไงเข้าไปในรถ
มืด อันนี้ก็คือว่ามืดไหนนอนนั่นได้เลยดับเครื่องนอนในรถจะนอนในปั๊มนอนแล้วเรามีแอร์นอนเราไม่ต้องกลัวแล้ว
อ่า
สบาย วันนี้ จะมาทดสอบ แบตเตอรี่จริงๆจะเปิดได้สักกี่ชั่วโมงนะ วันนี้เราใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ลิเธียมวันนี้จะทดลอง 48 โวลต์เปิดแอร์ ดู ตอนนี้เวลาก็ 1 ทุ่ม 35 นาที นะ 1 ทุ่ม 35 นาที ดูซิว่า เราเปิดแล้วจะได้กี่ชั่วโมง นะเราก็จะเริ่มลองเปิดดูเลยนะครับผม ตอนนี้เปิดอินเวอร์เตอร์ เปิดอินเวอร์เตอร์แล้วตอนนี้กระแสไฟขึ้นแล้ว กระแสไฟขึ้น อินเวอร์เตอร์บอก สถานะอยู่ที่ 54 โวลต์ 54.2 โวลต์ 225 โวลต์ อันนี้คือไฟกระแสออก 225 โวลต์ กระแสไฟที่แบตเตอรี่ 54.2 โวลต์ ตอนนี้เราทำการเปิดแอร์เลยนะครับผม เปิดแอร์ แอร์ทำงานแล้ว แอร์ทำงานแล้วดึงไฟไปจาก 225 โวลต์ เหลือ 221 โวลต์ นะตกไป 4 โวลต์ แอร์เริ่มทำงาน นะแอร์เริ่มทำงาน นะอากาศไม่ร้อนเป็นช่วงกลางคืนเราเน้นนอนตอนกลางคืนเนาะ ถ้าเกิดแอร์ตัด ไฟตัวนี้จะดับ ไฟเขียวจะดับนั่นคือแอร์ตัดตอนนี้คอมทำงานแล้ว คอมทำงานแล้วไฟติด เดี๋ยวเราก็ จะมาดูกัน ยาวๆไปเรื่อยๆดูซิว่า จะใช้ได้นานกี่ชั่วโมง 23:27 นาที ก็เกือบจะ4ชั่วโมงแล้วเกือบได้เกือบ4ชั่วโมงแล้วไฟก็ยังเหลือ 52.1 โวลต์ ลดมานิดเดียว จากของเดิม 54.1 โวลต์ เดี๋ยวจะรายงานต่อไปอีกนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอเวลานอนต่ออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยมารายงานใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ 4:30 แล้ว ครับผม 4:30 แอร์ก็ยังทำงานได้ปกติอยู่ นะครับผม แอร์ทำงานได้ปกติอยู่ แต่ตอนนี้ อินเวอร์เตอร์ อยู่ที่ ไฟจากแบตเตอรี่เหลือ 52.2 ตัวนี้คือแอร์ตัด แอร์ยังไม่ทำงาน นะครับแอร์ยังตัดอยู่ครับผม ยังเย็นแอร์ตัด ตอนนี้ ตี 4ถึง9 ชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็เราเริ่มต้นตั้งแต่ทุ่ม 35ตอนนี้ 4:31 ก็เกือบ9 ชั่วโมงเต็มแล้ว นะครับผมเกือบ9 ชั่วโมงเต็มแล้ว ก็ยังสามารถที่จะแบตเตอรี่สามารถที่จะยังทำงานได้ อยู่ นะครับผม เพราะว่า อากาศข้างนอกยิ่งดึก ยิ่งเย็น แอร์ก็ตัดไวขึ้นสังเกตดู แอร์ตัดแอร์จะทำงานอยู่ประมาณ1 นาที แล้วก็ตัด ไป2 นาที แล้วก็ ตัดอีก1 นาทีอยู่ตลอดเวลา ตัดต่อตัดต่ออยู่ ใช้เวลาช่วงทำงาน สัก1 นาทีหรือ2 นาทีแล้วก็ตัด อีกประมาณ2 นาที ก็จะทำงานต่อ อุณหภูมิก็ อยู่ที่21 องศา 21 องศา นะครับผม เพราะว่า ยิ่งใกล้เช้าอากาศก็ยิ่งเย็นลง แอร์ก็ทำงานได้น้อยลง นะครับผม นี่ยังไม่ต่อเลยนะครับผมแอร์ยังไม่ต่อเลย แอร์ไม่ต่อเลย ต้องเพิ่งจะตัดไปเมื่อกี้น่าจะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง น่าจะต่อ เพราะว่าต่อแล้วครับผม แอร์เริ่มต่อครับผม พอแอร์ต่อ อินเวอร์เตอร์เหลือ51 โวลต์ เหลือ51 โวลต์ครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ 6:19 น.แอร์ก็ยังทำงานได้ ถือว่า ผ่าน ครับผม ถือว่าผ่าน ถึงเช้าตั้งแต่7 ทุ่มจนถึง6 โมง